อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็หอบหมองหาแล้วจ้ะไปท้ายมือเจ้าเบิ้ง ฝนตกแห้งหลายพี่น้องเบิ้ง อ่ะขอจอดรถไปหัน น้ำไหลฟ้าฟ้าพอน้ำโอนติน สีคือโอนตินเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำโอนตินนะคะก็ว่าเนี่ย นะขอไปหาในป่านี่แหละจ้ะพี่น้องก็เบิ้งก่อนที่มีบ่บ่เอาหลายดอกมันนี่เอาจักกันหั่งเอาจักสองหั่งซะไปวันนี้ ไปรอเบิ่งก่อนนะพี่น้องทางก็จื้นจืนยางยากเลยพี่น้องเว้ย ถ้าข่อยมาข่อยก็มายากเด้อ เบิ่งทางมัน พี่น้องว่าสิไปหาหม่องในนี่แหละนี่หม่องข่อยเคยมาปลาปาม ถ่ายวิวสุเบิง ให้บูมไปเบิ่งก่อนพี่น้องรุ่นก่อนสิได้บ่จากห้างมาเดี๋ยวนี้บูมกำลังหาอยู่หันเดี๋ยวข่อยไปหาบูมก่อนจ้ะพี่น้อง ชมวิวไปน้ำเนาะ พี่น้องได้แล้วห้างแรกบูมไปเอาเขาไม่ได้ถ่ายสู่เจ้าเรื่องมันอยู่ในมันจืด ได้อยู่ดอกสามสิบหรือยี่สิบบาทนี่ละห้างนี่พี่น้อง มันจืดเขาเลยบ่อยากเขาไปถ่ายให้หมูเจ้าเบิ่ง ยางยากเลย ได้บูมหาเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องอันนี้แหละห้างแรกของมือของเรานี่ เบิ่งพี่น้อง แม่มิมมันก็มีเดียวนี่แต่บูมหาห้างบ่เห็นเห็นบ่ แม่มิมหลายตัวอยู่จ้ะ พินแตกซัวๆอยู่ แม่มิมก็หลายผีเสื้อก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เห็นแม่มิมบ่ ผีเสื้อก็หลายพี่น้องดอกไม้กำลังออกดอกดอกกันติดกางเกงคนดีๆแหละ แม่หลายอยู่พี่น้องแต่บ่เห็น <laughs> ห้างมัน กำลังเอาอันเกสรดอกไม้ยิน หลายอยู่พี่น้องแต่หาห้างบ่เห็นโอ้ยเบิ่งเกือบเกือบข่อยดิล่ะ เออ ฝนตก แห้งหลายเบิ่งเกือบ ทีดีเต็มเกือบข่อยเอารถพุ่นน่ะ อุตส่าห์ซักมาอย่างดี ปุ่มเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีซ้ำบ่ ห้างน้อยๆห้างนี่แต่อยู่ดอกสามสิบบาท <coughs> พี่น้องบูมกำลังตัดเอาอยู่หั่นห้างมันใหญ่ดอกบูมว่า ข่อยบ่อยากไปบูมว่าดินล่มมานะไม่ต้องไปดอก แต่บูมถือมาเอาจงข่อยเบิ่งนะพี่น้องเนาะหั่นล่ะอยู่หั่นละกำลังนั่งตัดเอาอยู่ แต่บูมมาเอาก็สิถ่ายสู่เบิ่งดอกจ้า นี่จ้าพี่น้องห้างนี่ที่บูมว่าบ่ให้ข่อยย่างไปดอก นี่ละห้างนี่ฝนตกก็ดีอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าเขามันสิได้เกิดเนาะน้ำสิได้แซ่เม็ดอันเขาปลูกว่านไม่สิได้เกิดแต่ว่าหามิมนี่ลำบากครับพี่น้อง เตรียมกับติดเกือบเต็มอยู่บูมกำลังย่างไปรอหาแถวนั้นพี่น้อง ข่อยข้าเอาขี้ดินออกจากเกือบอยู่นี่ ติดเกือบว่าสันเดี๋ยวรอบูมก่อนพี่น้องว่าสิมีบ่นี่ก็ได้สองห้างอยู่จ้ะ พี่น้องว่าสิไปหาต่อบ่หาแล้วแหละเอาซ้ำนั่นแหละซ้ำสองห้างกลับมาบ้านมาแตะโดนนั่นแหละอืมกำลังต้มหน่อไม้อยู่พี่น้องนี่หามื้อเช้านั่นแหละ ห้างมิมก็ได้สองห้างนั่นแหละพี่น้องนี่ ห้างมิมก็ได้สองห้างนี่พออยู่บ้านมันยังห้างหนึ่งอยู่พี่น้อง นี่ห้างที่ข่อยว่าบูมว่าให้ข่อยไปว่ามันอัน จืนเท่านั้นนี่ห้างนี่แหละ ได้สองห้างซ้ำนี่พี่น้องพ่อกอกกอกแจ๊กแจ๊กไป หิวเขาวถ้าจะกินเขาวเลยกลับมาต้มหน่อไม้ก่อนที่จะไปป่นปลาทูกิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า